ได้รับองค์ไทสือเอียฝากดวงเสริมบารมีจากองค์เจ้าพ่อไต ไตเซี่ยหุกโจ้ประทานพรให้กับท่านนะฮะบริษัท จงพร้อมทรัพย์ เพิ่มพูนจำกัด โดยคุณจง รัตนปัญญารัตน์ ประธานบริษัท คุณจอมรัตน ปัญญารัตน์ ประธานบริษัทนะฮะ รับองค์ไทจือเอีย ฝากดวงเสริมบารมี ขอพรขอบารมีนะฮะ จากไตเซี่ยหุกโจ้ ประทานพรให้ท่านให้ท่านมีแต่ความสุขให้ท่านมีแต่ความเจริญคิดประสงค์สิ่งใดให้สมความปรารถนาให้มีเงินทองไหลมาเทมาเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง หนีป่วยเสียซิงตับเสียสิงอึงบ่วงสื่ออยู่อีชัยง่วงกวางจิงบ่วงสื่อกิกเสียงเซเฮงลงชุกจิบเฮงอางเซงลี่ตัวทางเกียร์ตังติ๊กชัยเกียร์ไซติ๊กบ่อเจ็กนี้สี่คุยจิกจิกห่อเฮงเฮงบ่วงสื่อเฮงแกเมืองเพงอังชุกยิบเพงอังเซงลี่ตัวทางกิ่งนี้แบนี้เบ้เก่าเซ็งกงโป้โป้เก่าเซ็ง ช่วยตบมือดังๆให้เจ้าภาพสักครั้งนะครับ ขอให้ท่านเจ้าภาพจงเจริญ
อธิษฐานก่อนรับต่อด้วยกันนะอธิษฐานก่อนหันหน้าไปนู้นเลยค่ะหันหน้าด้านนู้นเลยค่ะ
อธิษฐานดีๆนะครับบอกชื่อนามสกุลและการค้าของท่าน ไต่เซี่ยวโชคประทานพรให้ท่านเจ้าภาพสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยชัย ชัย ชัยชัยชัย ช่วยตบมือดังๆให้ท่านอีกสักครั้งนะครับ และตบมือทางด้านอาหารเจ้าภาพอาหารสักครั้งนะครั เจ้าภาพน้ำดื่มนะครับ ตกดังๆขอให้รวยเยอะๆนะจ๊ะ สาธุขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
เอาเอาเอาเก้าอี้ตรงนี้ห้าหกตัว หกตัวหกตัว เอามาหกตัวนั่ง ไปไปลากตรงนี้มา ลากมาอีกสามตัว เรียกมาเรียกมา พอนะครับนั่งพอเนี่ยนั่งให้เต็มเนี่ยข้างหน้า
ขอเชิญทุกท่านเลยครับทุกท่านเลย ร่วมกันนะฮะไปถ่ายรูปเพื่อเป็นสิริมงคล เด็กๆก็ขอให้นั่งลงไปนะฮะให้ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้เด็กๆนั่งกับพื้นเลย
เรานั่งก่อนผู้ใหญ่นั่งก่อน เอาผู้ใหญ่นั่งก่อน มามามาน้องผู้หญิงมายืนแถวข้างหลัง มานี่ดิเดินเข้ามา มามายืนข้างใน ไปไป อ่าอ่าอ่าโอเค
อ่าอย่างนั้นนะครับสวยๆ
เข้าไปนั่งเลย
ไอ้สองตัวบาท
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นสองคน
ผมก่อนไหม
อ่า โอเค
นั่นนะครับคุกเข่าแล้วรวย
เอาตรงไหนเนี่ย
ยิ้มสวย